ครับเรื่องราวที่จะมาพูดกันนะครับกับ Smart Farmer เกษตรปราดเปรื่องครับท่านเกษตรจังหวัดครับ วันนี้ครับให้พูดถึงความเป็นมานิดหนึ่งครับว่าโครงการนี้เป็นมายังไงครับ
ด้วยเหตุที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ จาก สภาพของแรงงานภาคการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพัทลุงหรือทั้งประเทศไทย จะประสบปัญหาเดียวกันก็คือแรงงานทดแทนที่จะมาทำการเกษตรในอนาคตนะครับ ซึ่งเราพบว่าเกษตรกร ของจังหวัดพัทลุง อายุเฉลี่ยก็ประมาณ 55 ปีนะครับ และก็สูงไปกว่านั้นนะครับ
ครับ
หรือไม่ก็จะเป็นข้าราชการเกษียณงานก็มาทำการเกษตรในจังหวัดของเรา จังหวัดของเราเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่การเกษตรเฉลี่ยต่อครัวเรือนนี่ค่อนข้างจะน้อย นะครับ ประมาณ 12 ไร่นะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากถ้าไปเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นๆ ทีนี้เมื่อมีการวิเคราะห์ในภาคการเกษตรเนี่ยเราจะพบว่า ปัญหาแรงงานคือส่วนที่มีความสำคัญนะครับ วันนี้เราจะหยุดนิ่งกับ การ ทำการเกษตรโดยเกษตรดั้งเดิม หรือแรงงานภาคการเกษตร อายุเดิมๆไม่ได้นะครับ ดังนั้นหน่วยงานในสังกัดที่สำนักงานเกษตรจังหวัด หรือว่าสำนักงานเกษตรอำเภอดูแลอยู่ก็คือจะต้อง มีการส่งเสริมแรงงานที่เป็นเยาวชน คนรุ่นใหม่ ให้มาประกอบอาชีพด้านการเกษตร โดยจะมีอยู่2ส่วน ส่วนที่1เรียกว่า Young Smart Farmer นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องๆอายุไม่เกิน 37 ปีนะครับ ที่มาทำการเกษตรและก็เข้าสู่โครงการพัฒนา มีการสร้างเครือข่าย มีการจัดทำแปลงตัวอย่าง มีการจัดทำศูนย์เรียนรู้ เพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้คนกลุ่มนี้จะมาทดแทนในภาคการเกษตรจากแรงงานดั้งเดิม ส่วนที่2ก็คือส่วนของ Smart Farmer Smart Farmer หมายถึงว่าเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพนะครับ มีความรู้มีรายได้จากภาคการเกษตร เป็นต้นแบบสำหรับให้เกษตรกรรายอื่นๆมาเรียนรู้ได้ ซึ่งภารกิจนี้เป็นภารกิจที่สำคัญของหน่วยงานที่ได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนะครับ
ครับนี่คือความเป็นมาและก็วัตถุประสงค์ของการขับเคลื่อนโครงการนี้ใช่ไหมครับท่านเกษตรครับ
ครับผม ครับ
และกระบวนการเรื่องของ การดำเนินงานมีตัวชี้วัด <laughs> มีกำหนดมาตรฐานยังไงครับในการเข้าสู่เนี่ยครับ Farmer Smart Farmer เนี่ยครับ
Smart Farmer เนี่ยหมายถึงว่า เกษตรกรมีความรักต่ออาชีพการเกษตร มีความสนใจในอาชีพการเกษตร เลือกทำการเกษตรด้วยความสมัครใจ และก็ทำการเกษตรด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ นะครับ สุดท้ายก็นำไปสู่รายได้ที่สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่มีความสำคัญและก็มีเกณฑ์ในการประเมินเกษตรกรอยู่ด้วยนะครับ ว่าจะผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์ยังไงแต่ว่าสำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยก็จะไปดูแลว่าบุคคลเหล่านี้มีจุดไหนบ้างที่จะเป็นจุดที่จะต้องไปพัฒนา นะครับซึ่งก็จะมีอยู่2ส่วนนี้ครับส่วนแรกก็คือแนวคิดของตัว Smart Farmer เองส่วนที่2ก็คือผลสำเร็จของการจัดทำแปลงเกษตรที่เขาทำอยู่ ดังนั้นแนวคิดก็คือแนวคิดสำหรับการรักอาชีพการเกษตรแปลงก็จะต้องเป็นแปลงที่ประสบความสำเร็จหรือพัฒนาไปเป็นแปลงตัวอย่างให้กับเกษตรกรในพื้นที่ข้างเคียงมาเรียนรู้ได้นั่นคือเป้าหมายของพวกเราครับ
ครับแล้วเกษตรกรต้องมีจำนวนแปลงเริ่มต้นเท่าไหร่ถึงจะเข้าในการ ร่วมโครงการแบบนี้ครับ
ในการร่วมโ <laughs> ครงการเนี่ยไม่ได้ระบุว่าจำนวนแปลงต้องเข้าร่วม
ต้องทำอะไรบ้างต้องปลูกอะไรบ้าง อืม
นะครับเราระบุว่าจำนวนอายุเท่าไหร่
อ๋อ
ทีนี้เอาคนที่สนใจเนี่ย มาสร้างเป็นเครือข่าย
อืม
คือในทุกปีเนี่ยสำนักงานเกษตรจังหวัดก็จะมีการ จัดอบรมก็เรียกว่า Young Smart Farmer นะครับซึ่งในแต่ละรุ่นก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อดูแล
อืม
นะครับเรามีโครงการนี้มาหลายปีแล้วครับ
ครับ
จำพศไม่ได้นะครับแต่ว่าประมาณ 4-5 ปีมาแล้วแล้วก็เราก็ให้ตัวแทนของแต่ละรุ่นเนี่ยมาสร้างเป็นเครือข่ายจังหวัด
อืม
นะครับเพื่อที่จะดูแล Young Smart Farmer ทั้งจังหวัด อันนี้ก็คือตัวโครงสร้างของการบริหารซึ่งตอนนี้ ก็มีการขับเคลื่อนอยู่แล้วก็มีการประชุมกันต่อเนื่อง
อืม
นะครับ ผมก็ได้มอบเป็นนโยบายของงานส่งเสริมการเกษตรของจังหวัดด้วยว่าจะต้องให้ความสำคัญกับน้องกลุ่มนี้นะครับเพื่อที่จะเข้ามาสู่ ภาคการเกษตรอย่างมีคุณภาพในอนาคตต่อไป
แล้วในส่วนของการถ่ายทอดความรู้การอบรมเราให้อะไรกันบ้างครับเราถ่ายทอดแบบไหนครับเราขับเคลื่อนกันยังไงบ้างครับนอกจากปกติก็จะทำเกษตรแบบดั้งเดิมก็ทำตามเขาเรียกว่าบางเกษตรบางท่านก็ปล่อยให้เทวดาดูแล
ครับใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนเกษตรสมัยใหม่นี้ต้องยังไงบ้างครับ
เชิญครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมในส่วนของประเด็นนี้ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Young Smart Farmer เนี่ยจริงๆแล้วสำนักงานเกษตรจังหวัดเราเนี่ย มีการพัฒนาปีหนึ่งก็ประมาณสัก 30-40 ท่านนะครับต่อปี แล้วก็สร้างเป็นเครือข่าย ในการฝึกคนเนี่ยตรงนี้เราพยายามเน้นในเรื่องของเกษตรอัจฉริยะให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่ชอบวิถีเดิมๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในการฝึกนะครับหนึ่งในเรื่องของการฝึกอบรมก่อนฝึกอบรมเราจะเน้นในเรื่องของเกษตรสมัยใหม่ให้เชื่อมโยงกับคนที่ทำอยู่แล้วที่ประสบความสำเร็จให้มันเป็นไอดอลนะครับสำหรับน้องๆคนรุ่นใหม่ แล้วจนถึงการพัฒนาไปเป็นผู้ประกอบการ นะครับอันนี้คนรุ่นใหม่ก็ถือว่าเป็น the best ในระดับพื้นที่ซึ่งกระจายอยู่ทั้ง 11 อำเภอของจังหวัดพัทลุงนะครับปีหนึ่งก็ประมาณสัก 30-40 ท่านนะครับก็ตอนนี้รวมยอดก็ประมาณสัก 300-400 คนแล้วฮะ
300-400 แล้วนะ
นะ 300-400 คนนะครับเพราะว่าทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นภารกิจที่ทางกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรเนี่ยเป็นกลุ่มงานที่ดูแลในเรื่องนี้อยู่โดยเฉพาะเลย
อืม
นะครับ
ครับ
ในพื้นที่ก็ อย่างนี้ฮะสำหรับน้องๆคนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจแล้วที่บ้านนี่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้วเนี่ยอยากจะมาพัฒนาในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการตลาดเรื่องของการแปรรูปพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการขายออนไลน์ในอนาคตเนี่ยนะฮะก็สมัครติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอแต่ละอำเภอนะครับว่าอยากจะเข้าร่วมไปเป็นเขาเรียกว่า Young Smart Farmer เนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ไปติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับเพื่อจะได้เช็คประวัติแล้วก็ส่งรายชื่อมาที่จังหวัดเข้าสู่ระบบการเทรนเนอร์ในปี
อ
ครับ
ต่อๆไป
ย่างที่หัวหน้าบอกว่าเรามีอาสาสมัครอยู่ในพื้นที่ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
คือในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยเราไม่ได้ รอว่าจะมีงบประมาณโครงการไหม นะครับแต่
ทำต่อเนื่องใช่ไหม
เราจะทำต่อเนื่องโดยให้น้องๆเนี่ย เพิ่มความเข้มแข็งของเครือข่ายแล้วก็จัดเวทีของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราไม่ได้มีงบประมาณนะครับแต่ว่ามันเป็นข้อตกลงของน้องๆ Young Smart Farmer ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของผู้ดูแลของสำนักงานเกษตรอำเภอและสำนักงานเกษตรจังหวัด ว่าเราจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับอันนี้คือแนวทางที่เราวางเอาไว้เพราะว่า ปัญหาในอนาคตเนี่ยถ้าเราไม่ทำเรื่อง Young Smart เยาวชนคนรุ่นใหม่มาทำการเกษตรเนี่ยเป็นห่วงว่าอาชีพการเกษตรจะพัฒนาได้ช้าเพราะคนเกษตรที่เป็นอยู่ในปัจจุบันค่อนข้างจะมีอายุสูง
นะครับแน่นอนคำว่า Smart Farmer คือเกษตรสมัยใหม่และก็เกษตรที่มีความแม่นยำมากขึ้น
ใช่ครับ
มีความเป๊ะมากขึ้นใช่ไหมก็แน่นอนในการทำเกษตรใหม่ๆแบบนี้ก็ต้องมีการจดสถิติต่างๆด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็นำเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยด้วยพัทลุงเราขับเคลื่อนแบบนี้ยังไงบ้างครับ
พัทลุงเราเนี่ย ในสิ่งที่เราพัฒนาอย่าง Smart Farmer เนี่ยเราจะพัฒนาแบบให้รู้จักตนเอง รู้จักตนเองก็คือรู้จักว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพด้านความรู้ในการประกอบอาชีพอย่างไร อันที่สองก็คือพัฒนาตนเองเรื่องกิจกรรมการเกษตรส่วนที่สามก็คือเรื่องการทำบัญชีของครัวของตนเอง ว่ารายรับรายจ่ายเป็นยังไงและเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาวางแผนเพื่อพัฒนาตัวเองเพราะแต่ละคนจะต้องมีแผนในการพัฒนา ว่าจะพัฒนาไปสู่เป้าหมายอย่างไร จะปลูกพืชจะเลี้ยงสัตว์หรือเกษตรผสมผสานอย่างไรอันตรงนี้แต่ละคนก็จะมีแผนในการพัฒนา
ครับในส่วนของการขับเคลื่อนงานเราเดินไปแบบเดี่ยวๆหรือว่าเรามีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในกระทรวงอื่นด้วยครับ
เป้าหมายหลักก็คือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่ง หลักๆก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดโดยกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยจะเป็นหน่วยงานหลักที่จะรับผิดชอบเรื่อง Young Smart Farmer นะครับแต่ว่าถ้ามีการประกอบอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งหรือมีความต้องการพัฒนาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรทุกหน่วยงานนะครับก็จะลงไปสนับสนุนครับ
ครับครับแน่นอนเมื่อมีคราวการประชุมผู้นำเอเปกนะก็มีการวาระที่มีการตกลงกันบรรลุข้อตกลงในการขับเคลื่อนเรื่องของเกษตรการดำเนินงานแบบ BCG ด้วยใช่ไหมบุญนา
ใช่ครับ
ครับพัทลุงบ้านเรานี่ลงมาแนวปฏิบัติมาแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ BCG ก็นำมาสู่เป็นแนวทางปฏิบัติก็ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ เป็นวาระพัทลุงด้วย
อ๋อ
และก็เราก็มีการขับเคลื่อนพอดีวันนี้ทางหัวหน้ากลุ่มที่มาร่วมออกรายการด้วยก็รับผิดชอบโดยตรงเลย
อืมยังไงบ้างครับ
นะครับเดี๋ยว
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนในเรื่องของ BCG นิดหนึ่ง
ครับ
BCG ที่จริงเป็นนโยบายวาระแห่งชาตินะฮะที่ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ขับเคลื่อนงานตั้งแต่ปี 63 นะครับขอนำเรียนอย่างนี้ก่อนว่าตัว BCG เนี่ยจริงๆมันมุ่งเป้าอยู่ 3 เรื่องก็คือประสิทธิภาพสูงมาตรฐานสูงแล้วก็รายได้สูงนะครับมีอยู่ 3 สูงเนี่ยเป็นเป้าหมายหลัก คำว่า BCG เนี่ยจริงๆมันมีคำอยู่ 3 ตัว ตัวแรกก็คือเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพที่เราเรียกว่า Bio Economy
อืม
ตัวนี้เนี่ยเน้นหนักในเรื่องของการสร้างมูลค่านะครับเช่นในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยเกษตรอัจฉริยะเกษตรแม่นยำเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นเนี่ยยกระดับการผลิตเนี่ย
อืม
แล้วก็ลดการสูญเสียในเรื่องของเขาเรียกว่าหลังการเก็บเกี่ยวนะครับรวมไปถึงการแปรรูปขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงแล้วก็ทำเรื่องของการตลาดเชิงรุกอันนี้ก็เน้นหนักในเรื่องของการสร้างมูลค่าในเรื่องของ
อืม
Bio Economy นะครับตัวที่2นี่เรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่เราเรียกว่า Circular Economy มันอยู่บนแนวคิดของเรื่องของการทำขยะเนี่ยให้เป็นศูนย์ก็คือเราเรียก Zero Waste
อืม
นะครับอย่าให้มันมีของเสียเหลืออยู่ในเรื่องของกระบวนการผลิตต่างๆอันนี้ก็ในเรื่องของระบบฟาร์มเนี่ยก็จะต้องนำกลับมาใช้ใหม่นำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรกลับมาใช้ใหม่เรื่องของการหยุดการเผาในพื้นที่การเกษตรยิ่งเป็นมลพิษ PM 2.5 อยู่ในปัจจุบันด้วย การแปรรูปวัสดุหรือว่าของเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยนะครับหรือเข้าสู่ในส่วนของอุตสาหกรรมขั้นสูงเช่นในเรื่องของการผลิตปุ๋ย หรือที่มันมีเขาเรียกว่าธาตุอาหารสูงๆนะครับ หรือทำการตลาดเชิงรุกในเรื่องของเอาผลผลิตมาแปรรูปในเรื่องของ circular เนี่ยนะครับตัวที่3ก็คือเศรษฐกิจสีเขียว
ครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดเลยเรื่องของความสมดุลและยั่งยืนนะครับ การสร้างความยั่งยืนบนฐานของทรัพยากรชีวภาพนะครับให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้เราพยายามเน้นย้ำในเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูนะครับในเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้ลดละเลิกการใช้สารเคมี
อืม
ทุกชนิดทุกประเภทนะครับ
ตอนนี้พัทลุงเราขับเคลื่อนไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ ในเรื่องนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นนโยบายหลักของทางเกษตรจังหวัดเลยนะครับอันนี้เราตอนนี้เรามีลงโฟกัสไปถึงเกษตรตำบล
อ๋อถ้าเรามีการ อบรม
ใช่ครับ
อย่าง Smart Farmer เราก็จะใส่ชุดข้อมูลนี้ให้ด้วย
ถูกต้องครับ
จังหวัดพัทลุงเรามี แนวทางของการทำงานอยู่แนวทางหนึ่งก็คือ
อืม
ลดละเลิกการใช้สารเคมี
อืม
แล้วก็มาตั้งเป็นโครงการชื่อว่าโครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย นะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่เราได้มองเห็นความจำเป็น ที่จะต้องดำเนินการเพื่อความปลอดภัยของคนพัทลุง เพราะว่าตอนนี้ เรื่องของผู้ป่วยที่เกิดจาก สาเหตุของการได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายเนี่ย ตัวเลขเชิงสถิติอาจจะยังไม่สามารถมานำเสนอได้แต่ว่าเราเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นสาเหตุของการป่วยก็คือร่างกายได้รับสารเคมี
ได้บริโภค
ครับจากการบริโภคสินค้าที่ไม่ปลอดภัย
สารพิษ
อีกอย่างหนึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเคยออกหน่วยบริการและก็ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ครับ
นะครับที่มาตรวจหาสารเคมีในเลือด ซึ่งปรากฏว่าในภาพรวมของจังหวัดพัทลุงนะครับ ผลการตรวจเลือดปกติอันนี้น่าจะหมายถึงว่าไม่พบสารเคมีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6% นอกจากนั้นนะครับ 94% เนี่ยก็จะพบสารเคมี และใน 94% เนี่ยก็ประมาณ 26% ครับ พบสารเคมี ในระยะที่เรียกว่าปลอดภัย ประมาณ 38% พบสารเคมีในสภาวะที่เสี่ยง และก็ 28% พบสารเคมีในสภาวะที่ไม่ปลอดภัย ดังนั้นผมก็ได้ข้อมูลนี้มาแล้วก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ย มันเป็นความจำเป็นนะครับ ผู้ผลิตต้องปลอดภัยมีรายได้ ผู้บริโภคต้องบริโภคสินค้าเกษตรที่ปลอดภัย ทรัพยากรธรรมชาติจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์ก็เลยเขียนออกมาเป็นแนวทางว่าจังหวัดพัทลุงเราจะทำโครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย ทีนี้ ส่วนของงบประมาณอันนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับเพราะว่าไม่ได้มีงบประมาณแต่ประการใดก็จะใช้วิธีการในการสอดแทรกกิจกรรมทั้งหลายที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดมีอยู่เช่นการอบรมการสัมมนาการประชุมการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆถ้ามีกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเราเป็นแนวทางของจังหวัดก็คือจะต้องคุยเรื่อง การลดละเลิกการใช้สารเคมีหรือว่าการผลิตที่ปลอดภัยและได้มาตรฐาน ซึ่งปลอดภัยและได้มาตรฐานนี่ก็จะมีอยู่2ส่วนส่วนที่1ก็คือ GAP เชื่อมั่นว่าท่านผู้ฟังน่าคงจะคุ้นๆ
อืมครับ
นะครับส่วนที่2ก็คือเกษตรอินทรีย์ซึ่ง2แนวทางนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ เราเดินทางขึ้นมาเพื่อจะนำไปสู่เกษตรกรรมยั่งยืนหรือความยั่งยืนของจังหวัดพัทลุง
ครับ
ในภาคการเกษตรต่อไปครับ
นะแต่ว่าถ้าเข้าร่วม GAP หรือว่าเกษตรอินทรีย์ก็ต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งอดทนนิดหนึ่งในการทำการเกษตรใช่ไหม
ใช่ครับคือ GAP นี่มันง่ายสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับหลักการอยู่ไม่มากมีอยู่8ข้อก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนักแต่ว่าพอเป็นอินทรีย์เนี่ยก็คือทั้งเคมีจากปุ๋ยหรือสารเคมีจะต้องไม่มี
ต้องมีความละเอียดเยอะ
ซึ่งละเอียดมากนะครับจังหวัดพัทลุงก็มีแปลงรับรองอยู่ไม่กี่แปลง
อืม
นะครับเพราะว่า คำว่าสารเคมีเข้ามาในแปลงของเกษตรกรเนี่ยมันจะมา2ทาง
ครับ
ทางแรกก็คือเกษตรกรคนนั้นเนี่ยนำมาเอง
นำมาเอง
อันที่สองก็คือมาจากแปลงข้างเคียงหรือแปลงข้างเคียงหรือว่ามาจากแปลงซึ่ง
อืม อืม
อยู่ต้นน้ำอะไรทำนองเนี้ย
อืมมากับน้ำมากับอะไรพวกนี้นะครับ
ครับมากับน้ำท่วม
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้าทำอินทรีย์ต่อจากนี้เนี่ยเราจะต้องพูดเรื่องของแนวกันชน
อืม
ซึ่งเดี๋ยวมีเวลาต่อไปผมอาจจะมาขอออกอากาศรายการอีกสักครั้งหนึ่ง
<chuckles> ได้ ได้ครับ
นะครับเพื่อคุยเชิงลึกในเรื่องของเกษตรอินทรีย์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นโครงการที่เราคำนึงถึงสุขภาพประชาชน
อืม
ถ้าประชาชนสนใจเรื่องของสุขภาพตัวเอง จะต้องให้ความสำคัญกับสินค้าที่เป็น GAP หรือสินค้าอินทรีย์ต่อไป
ครับแน่นอนก็ต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะต้องหาตลาดให้ <chuckles> เกษตรกรด้วยมาดูความสำเร็จในการดำเนินงานที่ผ่านมานะในโครงการของ
ใช่ครับ
Young Smart และก็ Smart Farmer เนี่ยครับมีตัวอย่างที่เราสามารถที่จะพูดได้ว่าเนี่ยกลุ่มเกษตรกรตรงเนี้ยที่ประสบความสำเร็จมีกลุ่มไหนบ้างไงบ้างครับ
ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ก่อนนะเมื่อกี้ยังคาอยู่ที่ BCG นิดหนึ่ง
<chuckles> ครับครับโอเคครับยังไม่สุดนะ <chuckles>
ตัว G เนี่ยจริงๆมันสอดรับกับนโยบายของทางจังหวัดพัทลุงอยู่แล้ว ก็คือเรื่องของ Green Economy เนี่ยจังหวัดพัทลุงเราเนี่ยมีรายได้ในเรื่องของจากการท่องเที่ยว นะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นเมืองเที่ยวเมืองรองที่ผมมองว่ามูลค่าในเรื่องของการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ
ครับ
เราพยายามเน้นในส่วนของ Green Economy เนี่ยนำไปสู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เชิงนิเวศ ในชุมชนทุกชุมชน พืชที่เราทำ BCG ในปีนี้นะครับก็จะมีอยู่สองสินค้าหลักๆ ที่จังหวัดเป็นคนดูแล แล้วก็ในพื้นที่อำเภอเราก็ผลักดันให้ทุกอำเภอเนี่ยขับเคลื่อนงานในรูปแบบของ BCG ไปด้วย พืชที่จังหวัดพยายามขับเคลื่อนให้มาเห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยก็จะมีพืชอยู่ 2 ตัวนะครับก็คือในส่วนของข้าว ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเรื่องของข้าวเนี่ยทางเกษตรและสหกรณ์จังหวัดโดยศูนย์วิจัยข้าวเนี่ยเป็นแม่ข่ายหลักอยู่ แต่ว่าปีนี้เนี่ยมอบหมายให้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดมาเป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องของการบูรณาการการทำงาน สินค้าอีกตัวหนึ่งก็คือสละ สละนี่เรามองว่ามันเป็นพืชที่สามารถที่จะสร้างมูลค่าได้ค่อนข้างเยอะ และก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นสละของป่าบอนแต่ตอนนี้เป็นสละของพัทลุงแล้ว
อืมเป็นภาพรวมจังหวัดแล้วครับ
นะครับเพราะว่ามีการกระจายตัวครับภาพรวมจังหวัด แล้วก็การสร้างมูลค่าของสละต่อ1ไร่เนี่ยมีการประเมินเป็นตัวเลขออกมาแล้วว่าอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทต่อไร่ต่อปี ซึ่งดูแล้วมูลค่านี้ค่อนข้างสูง แต่ว่าปัญหาในเรื่องของการขับเคลื่อนงานก็มีอยู่บ้างนะครับ เช่นในเรื่องปัจจุบันเนี่ยเรื่องของโรคศัตรูอะไรก็เข้ามาเยอะ เราก็สร้างกระบวนงานในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องของโรคแมลงที่เข้า มาระบาด โดยการใช้พวกสารชีวพันธุ์ เรามีกลุ่มงานอยู่กลุ่มงานหนึ่งที่ดูแลด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็คือเขาเรียกว่ากลุ่มงานอารักขาพืช ของสำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง และก็เรามีทีมในเรื่องของเป็นวิทยากรกระบวนการในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้ของน้องๆนี่มีการ reset ขึ้นมาว่า มีการอบรมสัมมนาทุกครั้งก็เอาเรื่องของเกษตรปลอดภัยไปพูดก่อน เพื่อกระตุ้นให้ทางพื้นที่ได้รับรู้รับทราบ แล้วก็ตระหนักรู้นะครับ ในส่วนของ BCG สละนะขออนุญาตอย่างนี้ฮะว่าเป้าหมายในการพัฒนาของปี 2566 เนี่ย
ครับ
เป็นความท้าทายของสำนักงานเกษตรจังหวัดที่จะขับเคลื่อน ปีนี้เนี่ยเราจะนำร่องในส่วนของ สละที่ตำบลหนองธงซึ่งเป็นแปลงใหญ่สละที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
เป้าหมายในส่วนของการพัฒนาเนี่ยนะครับ หนึ่งเรามองในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต ให้ได้ลดลงประมาณ5% ที่เคยทำอยู่ นะครับส่วนที่2เรื่องของการเพิ่มผลผลิตสละเนี่ยมีคุณภาพได้รับรองมาตรฐานเรื่องของ GAP เนี่ยอย่างน้อย80%นะครับ3ก็คือในเรื่องของมูลค่าสินค้าสละนี้จะต้องเพิ่มขึ้นอีก5%นะครับ4เนี่ยก็คือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ในแปลงสละเนี่ยให้ได้ 100% หมายความว่าทุกแปลงเนี่ยจะต้องเอาวัสดุเหลือใช้มาใช้ในพื้นที่ของตัวเองทั้งหมด
ครับ
นะครับอย่างที่5ก็คือเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์การแปรรูปสละเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสัก3สินค้าที่เป็น the best product ในเรื่องของ
อืม
การแปรรูปจากสละ
ครับ
ตอนนี้เราก็พอมีอยู่แล้วแต่ว่าต้องเป็นตัวที่มันมีมาตรฐานเชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยที่เขาเข้ามาทำการวิจัยในตรงนี้แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเราจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาสวนสละเนี่ยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเชิงนิเวศให้เป็นที่รู้จัก อย่างกว้างขวางต่อไป
นะ
อันนี้เป็นความท้าทายที่จะต้องทำให้สำเร็จในปีนี้ครับ
เป็นความท้าทายที่จะไปสู่ความยั่งยืนของคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรชาวพัทลุงแน่นอนความสำเร็จครับเดี๋ยวให้หัวหน้ายกตัวอย่างกลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจอะไรนะครับที่เข้าร่วมโครงการ Young Smart Farmer ครับที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและก็การพัฒนาสินค้าต่างๆนำไปสู่ความยั่งยืนนะ และก็การ
น้องวิชัย
นะ <laughs> ในส่วนของจังหวัดพัทลุงครับ
ครับ จังหวัดพัทลุงเราเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่เป็นที่รับทราบว่าเป็นเมืองเกษตรกรรม และก็เป็นเกษตรกรรมที่ยั่งยืน เรามีโครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัยไปไว้รองรับ แนวทางของการสร้างความยั่งยืนภาคการเกษตรของจังหวัด
ครับ
เรามีการเตรียมคนซึ่งเป็นเครือข่ายในการทำงาน นะครับ นโยบายหลักๆที่ผ่านมาตั้งแปลงใหญ่ นะครับซึ่งตอนนี้เรามี100 กว่าแปลงทั้งจังหวัด ซึ่งก็ถือว่าเป็นความสำเร็จด้านหนึ่งที่เราจะไปลดต้นทุนไปเพิ่มผลผลิต ไปเพิ่มคุณภาพและก็ส่งเสริมการตลาด และก็มีการเข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา มีการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแปลงที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จแต่แปลงที่เราพูดถึงในเมื่อสักครู่ที่เราคุยเรื่อง BCG ซึ่งก็จะมีน้องอยู่คนหนึ่งนะครับที่ต้องเรียกว่าเป็นผู้นำในเรื่องของการผลิต พืชอัตลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง
อืม
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับคำว่าอัตลักษณ์ของพัทลุงก็คือสละ
อืม
หมายถึงว่าเจตนาของหน่วยงานที่ต้องการประชาสัมพันธ์ก็คือใครก็ตามมาเที่ยวพัทลุงถ้ายังไม่กินสละถือว่ายังไม่ถึงพัทลุง
นี่คือเป็นพืชอัตลักษณ์ใช่ไหม
เป็นพืชอัตลักษณ์
สายพันธุ์ครับหัวหน้าครับสายพันธุ์
สายพันธุ์ก็จะมีอยู่3สายพันธุ์
อืม
นะครับจะเป็นเนินวงสุมาลีหรือว่าสละอินโดนะครับซึ่งตอนนี้พันธุ์ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างจะมากก็คือสละพันธุ์สุมาลี นะครับแล้วก็มีแปลงที่ประสบความสำเร็จของจังหวัด มีการ ใช้นวัตกรรมในการพัฒนานะครับทั้งในเรื่องการดูแล การควบคุมการใส่ปุ๋ยการเร่งดอก การผสมเกสรซึ่งตรงนี้เป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างจะได้รับความพึงพอใจจากผู้ดูงานเยอะมาก นะครับแล้วก็มีต่างจังหวัดมาดูแล้วก็นำไปปฏิบัติการผสมเกสรแล้วก็นับวัน ว่ากี่วันถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ดังนั้นสละของพัทลุงถ้าเข้าสู่กระบวนการของอัตลักษณ์ก็ดี BCG ก็ดีหรือเครือข่ายสละพัทลุงก็ดีเนี่ยเราจะคำนึงถึงมาตรฐานซึ่งก็มีแปลงตัวอย่างอยู่หลายแปลงทั้งในส่วนของป่าบอน อำเภอเมืองศรีบรรพตและก็ป่าประยอมนะครับซึ่งตรงนี้เราพัฒนาไปสู่แปลงที่สามารถรองรับการดูงานและท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ในอนาคตนะครับ
ครับแน่นอนในการปลูกสละก็ถ้าออกดอกมาก็จะติดวันไว้เลย
ใช่ครับ
กำหนดวันไว้เลย
ผสมเกสรครับ
ผสมเกสรแล้วก็กำหนดวันแน่นอน
ต้องผสมเกสร และก็ติดแท็บเอาไว้ว่า กี่วันวันที่เท่าไหร่เก็บเกี่ยวดังนั้นการเก็บสละนี้ไม่ต้องมาชิมแล้ว
โอ้ ไม่ต้องกังวลเลย
ไม่ต้องกังวลเลยครับนับเวลาได้ปุ๊บ8
โอ้ครับ
เดือนกว่าๆหรือว่า9 เดือนเนี่ย ก็สามารถเก็บได้ในห่วงเวลาที่ผลสละมีคุณภาพพอดี
ครับนี่คือความสำเร็จนะครับของการขับเคลื่อนงานของ สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุงนะครับในการให้เกษตรกรบ้านเรานะครับได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความยั่งยืนนะและก็เชื่อมั่นว่าอาชีพนี้ก็สามารถอยู่รอดได้ ในสังคมนี้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับเพิ่มเติมนะครับมีช่วงท้ายครับท่านเกษตรครับมีอะไรจะเพิ่มเติมครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนงานครับ
ครับมีเรื่องเพิ่มเติมที่ฝากไปถึงท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันที่19มีนาคม ซึ่งเป็นวันเลือกตั้ง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดพัทลุงที่เราเรียกว่าผู้แทนเกษตรกรนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย มีสมาชิกที่ เข้าสู่การสมัครแล้วนะครับเหลือว่าเราจะเลือกตั้งกันในวันที่19อำเภอศรีบรรพตมีผู้สมัครอยู่2คนนะครับอำเภอป่าพยอม มีผู้สมัครอยู่4คนบางแก้ว4คนตะโหมด4คน กงหลา2คนศรีนครินทร์3คน อำเภอเมืองมีอยู่2เขตเขต1มีอยู่2คนนะครับเขต2มีอยู่4คน อำเภอควนขนุนมี2เขตนะครับเขต1 2คนเขตที่2 3คน สำหรับอำเภอเขาชัยสนเนื่องจากว่ามีผู้เป็น2เขตนะครับเนื่องจากว่ามีผู้สมัครเพียงท่านเดียว นะครับทั้ง2เขต เขตละ1คนนะครับ ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วพบว่ามีคุณสมบัติถูกต้องในการเป็นผู้สมัครเป็นผู้แทนเกษตรกร ก็จะไม่มีการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
สมัครแล้วคุณสมบัติได้ก็ได้รับการ เป็นคณะกรรมการผู้แทนเกษตรกรในอนาคตต่อไปอำเภอป่าบอนนะครับมี2เขตเขต1มีผู้สมัคร2คนต้องเลือกตั้ง
อืม
เขต2มีผู้สมัครเพียงคนเดียวก็มีคุณสมบัติก็โอเคเลยนะครับ
คือผ่านเลย
ผ่านเลยครับอำเภอปากประยูนนะครับก็จะมี2เขตเขต1 2คนเขต2 1คนนะครับก็1คนก็ได้เป็นผู้แทนเกษตรกรเลยนะครับขอใช้เวลาของรายการนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้กับเกษตรกรได้มาเลือก วันที่19มีนาคมนะครับเชิญชวนไปเลือกผู้แทนเกษตรกรเพื่อไปนั่งใน คณะกรรมการสภาเกษตรกรของจังหวัดพัทลุงต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณหัวหน้าสมนึกคงชูและก็น้องสมชายพรุเพชรแก้วนะครับที่มาร่วมรายการขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับนะหมดเวลาแล้วครับท่านฟังครับฟังข่าวครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สู่ประชาชน